สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรานะคะ สถานที่ที่เราจะมาแบ่งปันเรื่องราวชีวิตหลากหลายรสชาติ ทั้งสุขเศร้าเคล้าน้ำตา และบางครั้งก็ซับซ้อนเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด สำหรับวันนี้เรามีเรื่องเล่าจากทางบ้านที่ถูกส่งเข้ามา เป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ต้องห้ามที่เกิดขึ้นภายใต้ชายคาเดียวกัน เส้นบางๆที่กั้นระหว่างความรักความผูกพันและแรงปรารถนาที่ผิดศีลธรรมกำลังจะถูกข้ามผ่าน เรื่องราวที่จะทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับหัวใจตัวเองว่าหากตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้เราจะตัดสินใจอย่างไร เพื่อความเป็นส่วนตัวของผู้เล่า เราจะขอใช้นามสมมติแทนตัวละครในเรื่องนะคะ ขอเชิญทุกท่านรับฟังเรื่องราวของคุณมินตรา และลูกชายของเธอ ตะวัน ค่ะ เสียงประตูห้องที่แง้มเปิดเบาๆในคืนที่เงียบสงัดทำให้หัวใจของฉันกระหน่ำรัว คืนนี้สามีของฉันคุณคมกริตไม่อยู่บ้าน เขาต้องไปดูแลกิจการที่ต่างจังหวัดอีกแล้ว ทิ้งให้ฉันอยู่กับความเหงาและบ้านหลังใหญ่ที่วังเวงเพียงลำพังกับลูกชาย แสงจันทร์ที่สาดส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาเผยให้เห็นเงาของใครคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงกรอบประตู เงาที่ฉันคุ้นเคยดียิ่งกว่าใคร แต่ในวินาทีนั้นกลับรู้สึกแปลกหน้าอย่างน่าประหลาดใจ เงาของ ตะวัน ลูกชายคนเดียวของฉันเอง ฉันแต่งงานกับคุณคมกริตมาเกือบ 20 ปี ชีวิตคู่ของเราในช่วงแรกก็เหมือนกับคู่อื่นๆที่หวานชื่น แต่เมื่อธุรกิจของเขาเติบโตขึ้นเรื่อยๆเวลาที่เขามีให้ครอบครัวก็น้อยลงตามไป คุณคมกริตมักจะอ้างเรื่องงานเพื่อเดินทางไปต่างจังหวัดทีละหลายๆสัปดาห์ ทิ้งให้ฉันเป็นแม่บ้านเต็มตัวดูแลทุกอย่างในบ้านและเลี้ยงดูตะวันเพียงคนเดียว ตะวันเป็นเด็กน่ารักและติดฉันมาก ตั้งแต่เล็กจนโตเราสองคนแม่ลูกผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง เขาคือโลกทั้งใบของฉันและฉันก็คือที่พักพิงที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเขา แต่เมื่อตะวันเริ่มก้าวเข้าสู่วัยรุ่นร่างกายของเขาเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว จากเด็กชายตัวน้อยในอ้อมกอดกลายเป็นชายหนุ่มร่างสูงใหญ่แข็งแรงและมีแววตาที่เปลี่ยนไป แววตาที่บางครั้งฉันก็อ่านไม่ออก ความห่างเหินของคุณคมกริตทำให้เกิดช่องว่างขนาดใหญ่ในหัวใจของฉัน ฉันโหยหาความรักความเอาใจใส่และอ้อมกอดที่อบอุ่นที่ขาดหายไป ในขณะเดียวกันตะวันเองก็เริ่มรับรู้ถึงความทุกข์และความเหงาของแม่ เขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อเข้ามาเติมเต็มช่องว่างนั้น บ่อยครั้งที่ตะวันจะเข้ามานวดไหล่ให้ฉันเวลาที่เห็นฉันนั่งเหม่อลอย แม่เหนื่อยไหมครับ เขามักจะถามด้วยน้ำเสียงทุ้มนุ่ม มือที่แข็งแรงของเขาสัมผัสลงบนบ่าของฉันอย่างแผ่วเบา แต่กลับส่งผ่านความรู้สึกอบอุ่นซ่านไปทั่วทั้งตัว ฉันได้แต่หลับตาพริ้มปล่อยให้ความรู้สึกสบายเข้ามาแทนที่ความว้าเหว่ในใจ บางคืนที่ฝนตกหนักๆ ตะวันจะชอบมาเคาะประตูห้องนอนของฉัน แล้วบอกว่า แม่ครับผมนอนไม่หลับขอนอนด้วยได้ไหม ในตอนแรกฉันก็ไม่ได้คิดอะไรไปมากกว่าความเป็นห่วงของลูกชายที่ยังคงติดแม่ แต่เมื่อนานวันเข้าการกระทำของเขากลับเริ่มมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไป มีคืนหนึ่ง หลังจากที่คุณคมกริชโทรมาบอกว่าต้องเลื่อนกำหนดกลับออกไปอีก1 สัปดาห์ ฉันเสียใจและน้อยใจจนน้ำตาไหลออกมาเงียบๆในความมืด ทันใดนั้นตะวันก็เปิดประตูเข้ามา เขานั่งลงข้างๆเตียงแล้วใช้มือเช็ดน้ำตาให้ฉันอย่างอ่อนโยน อย่าร้องไห้เลยครับแม่ ผมอยู่ตรงนี้ทั้งคนนะ สายตาที่เขามองฉันในคืนนั้นมันลึกซึ้งเกินกว่าจะเป็นสายตาของลูกชายที่มองแม่ มันเต็มไปด้วยความปรารถนาดีความห่วงใยและ อะไรอีกอย่างที่ฉันไม่กล้าแม้แต่จะคิดถึงมัน และแล้วคืนนั้นก็มาถึง คืนที่ฉันต้องไปงานเลี้ยงรุ่นกับเพื่อนเก่า แต่คุณคมกริชก็ยังไม่กลับมา ตะวันจึงอาสาที่จะไปส่งและรับฉันเอง ฉันเลือกชุดเดรสผ้าซาตินสีน้ำเงินเข้มที่ขับผิวให้ดูผ่องใส เมื่อฉันแต่งตัวเสร็จแล้วเดินลงมาตะวันมองฉันตาไม่กระพริบ แม่สวยจังครับ สวยที่สุดเลย คำชมของเขาทำให้ฉันใจเต้นแรง ใบหน้ารู้สึกร้อนเผาขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุ ตลอดทางที่ขับรถไปงานเลี้ยงมือของตะวันที่วางอยู่บนพวงมาลัยนั้นดูแข็งแรงและเต็มไปด้วยเส้นเลือดที่บ่งบอกถึงความเป็นชายเต็มตัว ฉันเผลอมองภาพเงาสะท้อนของเขาบนกระจก เขาไม่ใช่เด็กน้อยของฉันอีกต่อไปแล้วจริงๆ ในงานเลี้ยงฉันดื่มไปนิดหน่อยเพื่อให้เข้าสังคมได้ แต่ก็ยังรู้สึกว่าความสนุกของเพื่อนๆไม่สามารถเติมเต็มความว่างเปล่าในใจฉันได้เลย ฉันจึงโทรหาตะวันให้มารับกลับก่อนเวลา เมื่อกลับมาถึงบ้านฉันรู้สึกมึนหัวเล็กน้อย ตะวันประคองฉันเข้ามาในบ้านอย่างระมัดระวัง แม่ไหวไหมครับ เขาถามพลางจ้องลึกเข้ามาในดวงตาของฉัน ไปนั่งพักก่อนนะเดี๋ยวผมไปหาน้ำมาให้ ฉันนั่งลงบนโซฟาถอดรองเท้าส้นสูงที่ทำให้ปวดเท้าออก เมื่อตะวันกลับมาพร้อมกับแก้วน้ำเขากลับไม่ได้ยื่นให้ฉัน แต่เขาวางมันลงบนโต๊ะแล้วนั่งคุกเข่าลงตรงหน้าฉันแทน เขาค่อยๆจับเท้าของฉันขึ้นมาวางบนตักของเขาแล้วเริ่มนวดคลึงเบาๆ แม่ใส่ส้นสูงนานๆคงปวดแย่เลยนะครับ สัมผัสจากมือของเขาทำให้ฉันสะดุ้งแต่ก็ไม่ได้ดึงเท้ากลับ ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีกำลังต่อสู้กันอย่างหนักในหัวใจ ตะวันไม่เป็นไรลูก แม่ทำเองได้ ฉันพูดเสียงแผ่ว แต่เขาไม่ฟังยังคงนวดเท้าให้ฉันต่อไปอย่างตั้งใจ ให้ผมดูแลแม่นะครับ เหมือนที่แม่เคยดูแลผมมาตลอด แล้วเขาก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาสบตาฉันอีกครั้ง ในระยะที่ใกล้กันขนาดนี้ฉันเห็นความปรารถนาฉายชัดอยู่ในแววตาของเขาอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน หัวใจของฉันเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมันกอก ตะวัน ฉันได้แต่เรียกชื่อเขาเบาๆ เขายื่นหน้าเข้ามาใกล้ ใกล้จนฉันสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นๆของเขา ริมฝีปากของเราเกือบจะสัมผัสกันอยู่แล้ว แต่ในวินาทีสุดท้ายฉันก็รวบรวมสติทั้งหมดที่มีเบื่อหน้าหนี พอเถอะลูก แม่ว่าแม่ไปนอนดีกว่า ฉันรีบลุกขึ้นยืนแล้วเดินหนีเข้าห้องนอนไปทันที ล็อกประตูแล้วทิ้งตัวลงบนเตียง หัวใจยังคงเต้นระรัวไม่หยุด คืนนั้นฉันนอนไม่หลับทั้งคืน ภาพแววตาของตะวันและสัมผัสที่เขาทิ้งไว้ยังคงวงเวียนอยู่ในหัว ฉันรู้ดีว่าเส้นแบ่งบางๆที่เราเคยมี มันได้ขาดสะบั้นลงแล้ว หลังจากคืนนั้นบรรยากาศในบ้านก็เปลี่ยนไป เราสองคนทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ลึกๆแล้วเราต่างก็รู้ดีว่ามีบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ตะวันเริ่มแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในตัวฉันมากขึ้น เขาจะหงุดหงิดทุกครั้งที่คุณคมกริชโทรมา และมักจะหาเรื่องเข้ามาคลอเคลียใกล้ชิดฉันเสมอเมื่อเราอยู่กันตามลำพัง การสัมผัสเล็กๆน้อยๆกลายเป็นเรื่องปกติ โอบไหล่ จับมือ หรือแม้กระทั่งการหอมแก้มที่นานกว่าปกติ ทุกอย่างคือการหยอกเย้าที่แฝงไปด้วยความใน ฉันเองก็เหมือนคนที่กำลังจะจมน้ำ เมื่อมีฟางเส้นเล็กๆลอยมาให้คว้าฉันก็คว้ามันไว้โดยไม่คิดถึงผลที่จะตามมา ความเหงาทำให้ฉันตาบอด ฉันยอมรับการดูแลเอาใจใส่จากตะวันเพื่อเติมเต็มหัวใจที่แห้งเหี่ยวของตัวเอง เราเริ่มสร้างโลกส่วนตัวที่มีกันแค่สองคน โลกที่ไม่มีคุณคมกริช โลกที่ไม่มีใครเข้าใจนอกจากเรา จนกระทั่งวันหนึ่ง วันที่คุณคมกริตกลับมาบ้านโดยไม่บอกล่วงหน้า เขาเปิดประตูเข้ามาพบฉันกับตะวันกำลังนั่งดูหนังอยู่บนโซฟา โดยที่ตะวันนอนหนุนตักฉันและฉันก็กำลังลูบผมเขาเบาๆ มันเป็นภาพที่ดูบริสุทธิ์สำหรับคนเป็นแม่ลูก แต่สายตาของคุณคมกริตที่มองมานั้นเต็มไปด้วยความเคลือบแคลงสงสัย กลับมาทำไมไม่บอกกันก่อนเลยคะ ฉันรีบลุกขึ้นตีตัวออกห่างจากตะวันทันที ถ้าบอกก่อน ก็คงไม่ได้เห็นภาพบาดตาแบบนี้สิ เขาพูดเสียงเย็น คืนนั้นเราทะเลาะกันอย่างรุนแรงเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เขาหาว่าฉันให้ท้ายลูกมากเกินไป ส่วนฉันก็หาว่าเขาไม่เคยสนใจครอบครัว ไม่เคยรู้เลยว่าฉันกับลูกรู้สึกอย่างไร ตะวันที่ได้ยินเสียงเราทะเลาะกันก็เข้ามาปกป้องฉัน พ่ออย่ามาว่าแม่นะ พ่อเคยอยู่ดูแลแม่บ้างไหม เหตุการณ์ในวันนั้นยิ่งทำให้ตะวันเกลียดพ่อของเขามากขึ้น และยิ่งผลักดันให้เราสองคนเข้าใกล้กันมากขึ้นไปอีกในฐานะทีมเดียวกันที่ต้องต่อสู้กับคนนอก ซึ่งก็คือสามีและพ่อของตัวเอง เรื่องราวที่คุณมินตราเล่ามาก็จบลงตรงนี้ค่ะ เธอไม่ได้บอกว่าความสัมพันธ์ของเธอกับลูกชายได้ดำเนินไปถึงจุดไหนต่อ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็หนักหนาพอที่จะทำให้เราต้องกลับมาขบคิดกันแล้ว เรื่องนี้ทำให้เห็นว่าความเหงาและการขาดความใส่ใจจากคนรัก มันเป็นสิ่งที่อันตรายและสามารถสร้างบาดแผลที่ลึกเกินจะเยียวยาได้อย่างไร มันสามารถผลักดันให้คนดีๆก้าวข้ามเส้นศีลธรรมที่ตัวเองเคยยึดถือ และทำในสิ่งที่ไม่เคยคาดคิดว่าจะทำได้ ในมุมของมินตราเธอโหยหาความรักจนมองข้ามความถูกต้อง ส่วนในมุมของตะวันความผูกพันที่มากล้นกับแม่ บวกกับความเกลียดชังที่มีต่อพ่อ ก็อาจจะบ่มเพาะจนกลายเป็นความรู้สึกที่ซับซ้อนเกินกว่าจะเป็นแค่ความรักของลูก และเพื่อนๆหลักคะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวความสัมพันธ์แบบนี้ คิดว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นระหว่างคุณมินตราและตะวันคืออะไรกันแน่ เป็นความรักต้องห้ามที่น่าเห็นใจหรือเป็นเพียงความผิดพลาดที่เกิดจากความอ่อนแอและสถานการณ์พาไป ทุกความสัมพันธ์มีรายละเอียดที่ซับซ้อนเกินกว่าที่คนนอกจะตัดสินได้ แต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ให้เราทุกคนหันกลับมาดูแลหัวใจของคนใกล้ตัวให้มากขึ้น ก่อนที่ช่องว่างในใจของเขาจะมีใครอีกคนเข้ามาเติมเต็ม ในรูปแบบที่เราอาจคาดไม่ถึงสำหรับวันนี้หากใครชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะกำลังใจจากทุกคนสำคัญกับเรามากจริงๆค่ะ และพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ